สวัสดีครับอ้าว จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ กับช่องพ่อเซียนนาผู้พารวยนะครับ มื้อนี้จะมาหาเบิงเลขเล่ากันนะครับ อ่าก็จะเบิงกับเบิงคำคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาไปเบิ่งกันมือว่านนี่ตัว ตัวเด่นตัวรูด เข่าเจ็ดนะครับเข้าเลขเจ็ดนะครับแต่ว่าเข่าสูตรบนแต่ว่าเข่าล่างนะครับ สูตรบน เข้าล่างนะครับ สี่เจ็ดนะครับ สี่เจ็ดเลขล่างนะครับ แล้วก็สูตรนี้ สูตรนี้ให้วิ่ง สามนะครับ วิ่งสาม มันชนตัวใดวิ่งตัวนั้นครับ วิ่งสาม เข้าสามสามนะครับแต่ตัวตัวตัวกันบ่เข้านะครับ เข้าตัวรองสามสามนะครับ สามสาม ลาวพัฒนาวันที่สิบสี่นะครับ คือว่านนี่นะครับ เขียนมือพิษนะครับสิบสี่ อ้าว บัดนี้กาสี มาดูวันที่สิบ หก มืออื่นนะครับ มืออื่นสิเป็นยังไง เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัว ตัวที่มันเข่าตัว อันนี้งวดที่วันสิบที่สิบเอ็ดนะครับที่สิบเอ็ดกะ สิบเอ็ดเข่าจุด สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดเข่าตัวเนาะ วันที่สิบเอ็ดห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับจะเป็นหาหนึ่งนะครับเนี่ย วันที่สิบเอ็ด ชุดใหญ่สีเข่านะครับ มาเบิ่งชุดชุดใหม่กันเลย ชุดใหม่ ให้เบิ่งชุดใหม่ ชุดวันที่ ชุดวันที่สิบหกนะครับให้เบิ่งชุดใหม่กับชุดเก่า ชุดวันที่สิบหก สิงหาคมนะครับ งวดนี้สองชุดตรงกันเลขหนึ่งนะครับ สองชุดตรงกัน รูดได้เลยฟันได้เลยนะครับ คือเลขอะไรเลขศูนย์นะครับ ชุดแรก เก้ากับศูนย์ ชุดที่สอง ศูนย์กับห้านะครับ ตัวเด่น ครับเป็นจังซี่รูดได้เลยครับ ถ้าเป็นอย่างนี้รูดได้เลยนะครับ นี่ครับข้อมูล เลขเล่าอาจารย์นครเพ็ญพึ่งเฮ็ดนะครับข้อมูลมันเลยหน่อยนะครับ นี่ครับข้อมูลครับ งวดนี้ ชนสองกับเจ็ดงวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้ชนศูนย์กับห้านี่ครับ เลขชนเลขวิ่งเลขรูดนี่ได้เลยนะครับบนล่างนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรบนนะครับแต่ว่าห่าง ถ้ามักล่างก็วิ่งล่างนะครับเพราะว่า งวดนี้มันสิได้สามตัวนะครับได้สามตัว นะครับ ได้สามตัวนะครับเพราะว่า ตามที่จริงงวดที่ผ่านมานี่กะ มันเป็นเลขเลขเด่นนะครับเลขจับเด่นนะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ได้ห้ากับศูนย์นะครับเนี่ยครับ ห้ากับศูนย์ ห้ากับศูนย์นะครับ ห้ากับศูนย์ ชน ชน ศูนย์กับเก้านะครับ นี่คือสูตรชนแล้วชนแล้วมานะครับนี่ครับ ชนแล้วมา ชนศูนย์กับเก้า เลขคงที่ เลขคงที่เนี่ยครับ จดไว้เลยครับคนชอบเลขเล่นเลขเล่านะครับ ศูนย์หนึ่งสามห้านะครับเข้าตลอดนะครับ งวดเมื่อ งวดที่ผ่านมากับเข่าสามนะครับคือสี่สามสาม เข้าตลอดนะครับ งวดนี้ มีศูนย์นะครับมีศูนย์ มีห้า นะครับแต่หากับบ่เด่นปานใดมีห้ามีศูนย์นะครับงวดนี้ งวดวันที่สิบหก มีห้ามีศูนย์นะครับ เอา อาจารย์นอดค้อนเพ่นผมบอกยังไงว่าขี ว่าเฮ็ดแบบไปเร็วๆนะครับแต่ว่าก็ให้เบิ่งสูตรนะครับ ให้เบิ่งเอานี่คือวันที่สิบหก นี่ครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับอันนี้คือวันที่สิบหก เบิ่งเลยครับ ถ้าชนแล้วต้องมานะครับ รูดได้เลยนะครับอันนี้วันที่สิบหก วันที่สิบหกสิงหานะครับ รวยทั้งเลขเล่าอ่า รวยทั้งเลขไทยนะครับ นี่ครับที่จับ จับคู่ ที่มันชนกันมาแล้วก็คือเด่นที่สุดก็คือ ศูนย์เก้าเนี่ยครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนี่ยครับศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์หก แต่ศูนย์หกนี่บ่มีในนั้นนะแต่ว่าก็มีในเด่นนะครับ ก็คือให้เบิ่ง นี่ครับ วิ่งศูนย์ลูดศูนย์ วิ่งลูดศูนย์ วิ่งเก้า วิ่งห้านะครับสามตัว ในสองตัวนี้ถ้าบ่มักก็คือบ่ต้องรูดก็คือให้เป็นตัวร่องแต่ว่าวิ่งนี่ เลขศูนย์นี่วิ่งได้เลยเพราะว่าชนกันสองสูตรนะครับ สองสูตรนี้ชนกันเลยศูนย์นะครับถ้าชนกันสองสูตรต้องมาแน่นอนนะครับ แล้วก็สิมา ศูนย์เก้าบ่หรือว่าศูนย์ห้าบ่จังสี่ถ้าเป็นตัวร่องก็คือ ศูนย์หกจังสี่ถ้าเป็นตัวร่องลงมาก็คือ เก้าห้าเก้าสาม อ่า ที่เต็งๆเลยก็คือศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์สามตัวนี้นะครับศูนย์หกนี้ยังเป็นตัว ตัวร่องลงมาอีกศูนย์หก ห้าเก้าห้าสามนะครับ เอาเป็นจังได เอฟ ซี อ่า อันนี้ก็คือ หวยลาวพัฒนาวันที่สิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ พรุ่งนี้นะครับ หวยลาวนี่คือว่าอาจารย์นครเพ็ญเฮ็ดแล้วคือแล้วนะครับบ่แก้ไขนะครับไม่แก้ไขนะครับ เพราะหวยลาวบ่ซับซ้อนนะครับหวยลาว หวยลาวไม่มีซับซ้อนนะครับ รูดได้เลยเล่นได้เลยนะครับ สมมุติว่าถามว่าเขา ซีตัวนี้เนี่ย เลขรูดเลขวิ่งเข้าแน่นอนนะครับรับประกันนะครับ เอาท้ายนี่อาจารย์นครเพ็ญกับ พ่อเซียนนาผู้พารวยนะครับกะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อยากดูหวยไทยหวยลาวนะครับ ที่ช่องอาจารย์นครเพ็ญช่องพ่อเซียนนาผู้พารวยนะครับ อยากจะดูสูตรหวยให้ดูช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวย อยากดูตัวเน้นตัวหนักตัวเด่นให้ดูพ่อเซียนนาผู้พารวยนะครับ เป็นช่อง เด่นช่องพี่ช่องน้องนะครับ เอาท้ายนี้กะ อาจารย์นครเพ็ญกับพ่อเซียนนาผู้พารวยกับขอ กับสวัสดีครับ